สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะคลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่448นะคะ448นะคะคุณแม่จับจดรหัสไว้ด้วยนะคะก็ถ้าสนใจค่ะไลน์มาสั่งในที่ LINE แอดนะคะเป็นตัวแอดนำหน้าค่ะแล้วก็ VIPA วิภาค่ะหรือเบอร์โทร2เบอร์ด้านบนขวามือนี้นะคะรหัส448ค่ะยังอยู่กันกับงานผ้าคอตตอนนะคะวันนี้ลงสินค้า3รุ่นเป็นคอตตอนทั้งหมดเลยนะคะน้ำส้มเห็นว่าช่วงนี้มันร้อนค่ะก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะอยากให้คุณแม่ได้ของแบบดีไซน์แปลกใหม่แล้วก็เปลี่ยนเนื้อผ้าบ้างนะคะมาเนื้อผ้าคอตตอนบ้างนะคะซึ่งเลือกมาให้เนี่ยสวยมากถูกใจน่าจะถูกใจใครหลายๆคนค่ะมันเป็นอะไรที่ใส่ได้ตลอดเนาะสำหรับเนื้อผ้าคอตตอนค่ะแล้วก็รูปแบบแปลกๆไปเนาะแปลกตาไปค่ะดีไซน์เก๋ไก๋นะคะดูแฟชั่นยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้ค่ะรหัส448เนาะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ารหัส448ค่ะงานผ้าคอตตอนนะคะบอกไซส์ก่อนดีกว่าไหมนะคะเป็น free size นะคะอกเสื้อนะคะอกเสื้อ44นิ้วค่ะวัดช่วงนี้นะคะรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ได้44นิ้วค่ะความยาวนะคะตัวนี้ค่ะความยาวอยู่ที่ประมาณ 22.5 นิ้วนะคะดีไซน์น่ารักมากตัวนี้นะคะ แบบค่ะคุณแม่ค่ะรูปแบบงานตัวนี้ค่ะจะเป็นงานคอกลมแบบนี้นะคะแล้วก็ผ่าติดกระดุมหน้าค่ะตัวนี้เป็นผ่ากระดุมหน้าทั้งหมดเลยนะคะแต่ตัวนี้ใส่ง่ายสวมใส่ง่ายไม่ต้องยกไม้ยกมือขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครที่ยกแขนลำบากเนาะตัวนี้จะเป็นงานคอกลมใส่ง่ายๆค่ะไม่ล้างคอไม่ติดคอไม่อึดอัดคอเลยค่ะแล้วก็ติดกระดุมหน้าแบบนี้นะคะแขนค่ะมาพร้อมกับแขนกระบอกจ้ำปลายแขนนะคะซึ่งก็มีกระดุมแขนมีกระดุมให้นะคะตัวนี้นะคะก็สามารถติดกระดุมก็ได้หรือไม่ติดก็ได้เนาะแขนจะความยาวอยู่ที่ประมาณ4ส่วนค่ะงานแบบนี้นะคะเก๋ไก๋มากนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะหลายคนน่าจะสังเกตเห็นแต่แรกแล้วเนาะมันจะมีการต่อตรงช่วงประมาณช่วงเอวค่ะประมาณช่วงเอวนะคะแบบนี้แล้วก็ตรงช่วงของปลายเสื้อค่ะจะเป็นการเย็บจับจีบทวิตให้ด้วยนะคะแบบนี้ค่ะตัวนี้เนี่ยรหัส448อะค่ะมันเก๋ไก๋ตรงนี้เลยค่ะมันเก๋ไก๋ตรงชายเสื้อนะคะที่มีการเย็บจับจีบทวิตให้แบบนี้นะคะนี่น่ารักเนาะนะคะตรงตัวเสื้อค่ะมันก็จะตรงๆลงมานะคะแล้วก็ตรงด้านล่างค่ะมันจะมีความเอออกบานออกนะคะเย็บจับจีบทวิตแบบนี้นะคะเก๋ไก๋มากนะคะอันนี้คือรูปแบบงานของเขาทีนี้เรามาดูรายละเอียดงานตกแต่งกันบ้างนะคะเห็นแบบชัดๆๆๆแทบจะไม่ต้องพูดเลยนะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะน้องจะเป็นงานปักนะคะเป็นคล้ายๆกับเป็นแถบลงมานะคะรับกันล้อกันมากับตรงช่วงสาบกระดุมนะคะแบบนี้นะคะนี่คือเห็นลายชัดมากนะคะเป็นแถบแบบนี้เดี๋ยวเราส้มให้ดูลายปักชัดๆเนาะ คุณแม่คะอันนี้ค่ะก็คือน้องจะคล้ายๆกับเป็นลายดอกไม้เนาะเป็นลายดอกไม้ค่ะก็จะเป็นแบบเถาๆลงมาค่ะเป็นแถบลายมันจะเป็นความแบบแนวตั้งล้อกันรับกันกับตรงแถบกระดุมแบบนี้นะคะและก็ไม่พอค่ะตัวนี้ก็คือจะมีเทปลูกไม้ให้ด้วยนะคะเทปลูกไม้จะเป็นเทปลูกไม้เนื้อคอตตอนนะคะก็คืองานก็คือจะเป็นกระดุมนะคะเป็น งานปักนะคะ ซึ่งงานปักจะเป็นสีนี้ลายนี้เลยนะคะ เป็นงานปักตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเทปลูกไม้นะคะ มันจะมีความล้อกันรับกันมาแบบนี้นะคะ เห็นในแนวตั้งนะคะ แน่นอนลายปักสไตล์นี้ช่วยให้เราดูผอมลงด้วยนะคะทีนี้นะคะปักตรงช่วงตัวนะคะอันนี้ตรงช่วงตัวนะคะรายละเอียดตรงช่วงตัวมีกระดุมค่ะ มีงานปักนะคะ เป็นลายดอกไม้ค่ะ แล้วก็มีเทปลูกไม้ล้อกันรับกันนะคะ ตรงกลางแบบนี้สวยงามมาก คือของจริงมันเห็นเด่นชัดมากเลยนะ ลืมไปใส่สีขาวมาเปิดคลิปนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัด แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จะเป็นการเย็บจับจีบทวิตนะคะ ในส่วนของตรงช่วงต่อตรงประมาณช่วงเอวนะคะดีไซน์มันก็จะแบบดูเก๋ไก๋แปลกตาเนาะ ทีนี้ค่ะในส่วนของตรงช่วงแขนเสื้อนะคะ ก็เป็นงานตกแต่งเหมือนกันนะคะ ก็มีเทปลูกไม้ค่ะ ก็จะเป็นลายเดียวกันนะคะ กับตรงนี้นะคะ เป็นเทปลูกไม้ลายเดียวกันกับตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นงานปักนะคะลายเดียวกันค่ะ แต่อันนี้จะเป็นงานปักในแนวนอนแบบนี้นะคะ เวลาใส่มันก็จะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงตัวจะเป็นแนวตั้งนะคะ ส่วนตรงแขนก็คือจะเป็นแนวนอนแบบนี้ เวลาใส่ก็จะดูน่ารักแบบนี้ค่ะ คุณแม่ขาอันนี้นะคะทีนี้ลืมบอกราคาค่ะ รุ่นนี้นะคะ เนื้อผ้าคอตตอนค่ะ มีดีไซน์เก๋ๆนะคะเป็นงานเย็บจับจีบให้แบบนี้ ดีไซน์ตกแต่งขนาดนี้ค่ะ ราคาไม่ได้แรงไม่ได้แพงมากเลย อยู่ที่ 749 บาทค่ะ 749 บาท โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท ตัวต่อไปบวกตัวละ 10 บาท 10 บาทนะคะ แน่นอนวันนี้ลงของตั้ง 3 รุ่นเนี่ย ถ้าคุณแม่ถูกใจ 2 รุ่นขึ้นไปและเก็บปลายทางค่าส่งคุ้มนะคะทีนี้เรามาดูสีกันบ้างค่ะรหัส 448 เนาะ สีแรกค่ะ จะเป็นสีขาวนะคะ ที่ส้มใส่เปิดคลิปนะ สีนี้ตอนแรกอะตั้งใจจะให้มันเห็นลายปักชัดไงนะคะเห็นลายปักชัดไหมเอ่ยนะคะ มันเด่นมากนะคะ ลายปักชัดมาก มันมีเทปลูกไม้ด้วยนะ เนี่ยค่ะ มันมีเทปลูกไม้ตรงนี้ด้วยนะ แต่เทปลูกไม้มันอาจจะไม่เห็นเนาะ เพราะมันเป็นสีขาวนะนี่ค่ะ ให้เห็นดีไซน์นะคะ ดีไซน์มันเก๋ไก๋ตรงเย็บจับจีบทวิตตรงช่วงตรงปลายเสื้อแบบนี้นี่ค่ะ ใส่สบายๆค่ะเนื้อผ้าคอตตอนนะคะ ตัวนี้สีขาวค่ะ สีต่อมาเห็นไปแล้วเนาะเป็นสีชมพูค่ะ ตัวนี้จะเป็นชมพูปูนๆนะคะ ชมพูปูนๆแล้วคือมันแบบลายปักกับเทปลูกไม้แล้วคือสีคือมันสวยมากสวยมากสีเนี้ยมันดูไม่ชมพูฉูดฉาดนะคะ มันดูไม่ใช่ชมพูเด็กแบบเป็นชมพูหวานๆแบบเด็กด้วยนะ แต่มันก็ไม่ใช่ชมพูเข้มอะค่ะ ชมพูนี้คุณแม่แล้วมันเหมาะกับแบบดูสิน่ารักมากเลยเดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูดีกว่านะคะสีต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ออกเป็นคล้ายๆสีน้ำตาลแบบเป็นสีทรายอะค่ะ ตอนแรกก็คิดอยู่นานว่าจะเรียกน้ำตาลอะไรดีนะคะ มันไม่ใช่น้ำตาลเข้มแบบน้ำตาลมืดแบบน้ำตาลแบบเปลือกไม้ต้นไม้ค่ะ มันเป็นคล้ายๆกับสีทรายค่ะสีนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลทรายทรายค่ะ สีเก๋ไก๋แปลกใหม่ค่ะ และคุณแม่ดูงานโอ้น่ารักนะคะ น่ารักมากนะคะ สีน้ำตาลทรายนะคะ และสีนี้ค่ะ สีน้ำเงินที่ถูกต้อง ปกติเราทำสีน้ำเงินมาก็คือจะเป็นน้ำเงินแบบเข้มๆเป็นกลมไปเลยใช่ไหมคะ เป็นกลมเป็นคามไปเลย อันนี้คือน้ำเงินแบบเป็นน้ำเงินเลยค่ะ นานๆทีจะมีสีนี้นะคะ แล้วดูรายละเอียดงาน เดี๋ยวให้ดูเทปลูกไม้ใดๆ แล้วก็ดูลายปัก แล้วก็ดูงานนะคะอันนี้คือสีน้ำเงินค่ะ นานๆที่จะมีสีนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้สีน้ำเงินมาเก็บไว้นะไม่มีสีนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ แล้วแบบสีน้ำเงิน แล้วก็คือลายปักโอ้โหชัดมาก เดี๋ยวไปใส่ให้ดูดีกว่านะคะ ไม่พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวไปใส่อีก3สีให้เลือกเลยนะคะ รุ่นนี้น่าจะถูกใจใครหลายคนแน่นอนนะคะ ไม่ค่อยมาบ่อยนะสำหรับงานผ้าคอตตอนนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ นอกใจลินินนะบ้างนะคะเป็นงานคอตตอนบ้างนะคะ รหัส 448 นะคะ เป็น free size นะคะ เป็น free size มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้น 44 นิ้วค่ะ ราคา 749 บาทค่ะ สีขาวค่ะ 448 ค่ะ และตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ ต้องบอกว่าชมพูนี้เป็นชมพูที่สวยมาก คุณแม่ค่ะ มันเป็นชมพูตุ่นๆละมุนละมุนนัวๆเหมาะกับแบบนะคะ คือตัวนี้มันไม่ใช่ชมพูแบบแป๊ดๆนะคะนึกออกไหมมันไม่ใช่ชมพูแบบเข้มชัดแป๊ดขนาดนั้น อันนี้มันเป็นชมพูแบบนัวมากนะคะ แต่มันเหมาะกับแบบนะคะ ด้วยความที่แบบเขาค่ะ เขาจะมีลายปักที่คล้ายๆกับลายกุหลาบแดงๆตรงนี้ แล้วก็มันมีแบบอีตรงระบายตรงชายเสื้อตรงนี้มันคือมันมีความหวานๆของผู้หญิงเนาะ และสีชมพูเนี้ยมันละมุนตุ่นเหมาะกับแบบมากนะคะ นี่นะคะ แต่จะถามว่ามันเข้มไหมใส่แล้วมืดไหมก็ไม่ใช่เนาะ เนี่ยค่ะ มันดูสดใสอยู่นะ มันดูหวานเหมาะกับแบบจริงๆนะ โอ้โห ไม่อยากจะเชียร์สีไหนออกนอกหน้าตาเลยค่ะ เพราะว่ากลัวสีนั้นมันหมดอยู่สีเดียว ความจริงคือสวยทุกสีค่ะ ตอนแรกอ่ะคือเลือกสีขาวมาใส่อ่ะคิดว่าสีขาวสวยใส่เปิดคลิปเลย คุณแม่เห็นจะได้ชอบนะคะ สีน้ำตาลก็สวย สีน้ำเงินก็แปลกนะคะ สีชมพูอ่ะ สวยจริงๆนะลองดูนะคะ ลองเลือกดู ถ้าถูกใจสีไหนรีบไลน์มาสั่งโทรมาสั่งนะ อย่างที่บอกไปค่ะ เสื้อแฟชั่นพวกนี้ไม่ได้มีเยอะค่ะ ไม่ได้มีมาเยอะนะคะ อาจจะแบบมีสต็อกนิดเดียวนะคะ แล้วก็หมดเร็วนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถูกใจคุณแม่ไลน์มาสั่งโทรมาสั่งได้เลยนะ สีชมพูค่ะ448 ค่ะ สีนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลอ่อนนะคะ เฉดประมาณสีทรายอะค่ะ ประมาณสีทราย แต่มันก็แบบมันทรายมันก็มีหลายที่เนาะ บางทะเลทรายขาว บางทะเลทรายเข้มนะประมาณเฉดนั้นละกันนะคะ พูดประมาณว่าให้เห็นความแตกต่างเนาะนะคะ สีนี้ค่ะ คุณแม่สีน้ำตาลที่ถูกต้องนะคะ ไม่มืดมากนะ ใส่แล้วไม่เข้มไม่ดำนะคะ แต่ก็ยังคงเป็นเฉดน้ำตาลค่ะ มันมีความหวานด้วยนะอันสีนี้ค่ะ มันมีความหวานด้วยนะคะ สีน้ำตาลค่ะ มันจะเข้มกว่าสีเนื้อนะ น้ำส้มก็เลยไม่ให้เขาชื่อว่าสีเนื้อนะ ก็เลยเรียกว่าสีน้ำตาลทรายนะคะ สีนี้ค่ะ นี่นะคะ สดใสอยู่นะ มันมีความสว่างอยู่นะ แล้วคือเนี่ย มันก็ขับลายปักเด่นอยู่นะคุณแม่ชอบไหมคะ สีนี้สีแปลกใหม่นะ ถ้าถูกใจสั่งรหัส 448 นะคะ และก็สีน้ำตาลค่ะ ทีนี้ไซส์นะคะ ไซส์เป็น free size มีแค่ไซส์เดียวเท่านั้น อกเสื้อ 44 นิ้ว ขอคนอกจริงไม่เกิน 42 42.5 ใส่ได้นะคะ ความยาวรุ่นนี้อยู่ที่ 22.5 นิ้วค่ะ เก๋ไก่ตรงระบายข้างล่างเนี่ยแหละ มันมีการเย็บจับจีบทวิตตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ ตัวนี้นะคะ เอาไว้ใส่ช่วงซัมเมอร์กันเนาะนะคะ ตัวนี้ค่ะ สีน้ำตาลทรายค่ะ 448 ค่ะ สีนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ เป็นน้ำเงินที่ถูกต้องนะคะ ปกติเนาะจะทำเป็นกลมมาเป็นครามมานะคะ อันนี้คือน้ำเงินแบบน้ำเงินเลยนะคะ และคุณแม่ดูน้ำเงิน น้ำเงินนะคะ ลายปักขาวแดง โอ้โห มันเด่นจริงๆนะคะ มันขับให้เด่นจริงๆ เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับใครที่อยากได้สีนี้เนาะ มีชมพูเยอะแล้ว มีน้ำตาลเยอะแล้วนะคะ มีขาวไม่ต้องพูดถึงก็เยอะเหมือนกันอะไปลองสีนี้เป็นยังไงนะคะ สีแปลกใหม่นะคะ สีน้ำเงินค่ะ ไม่ได้มืดนะ ดูได้เลย ดูจากในกล้องได้เลยนะคะ มันก็สว่างอยู่นะ มันก็ดูสดใสอยู่นะคะอ่ะถ้าใครอยากได้สีแปลกๆใหม่ๆนะคะสีเนี้ย สีนี้แปลกสุดหายากสุดสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็คุณแม่ดูนะคะ ขับให้ลายปักมันเด่นมันชัดจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ดีไซน์งานนะคะเหมือนกันทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทปลูกไม้ตรงนี้นะคะ ลายปักตรงแขนนะคะ หรือในส่วนของตรงช่วงนี้เป็นกระดุมหน้านะแล้วก็มีลายปักขนาบข้างนะคะ แล้วก็มีเทปลูกไม้ขนาบข้างมาอีกนะคะ ดีไซน์ข้างล่างนะคะ เก๋ไก๋ตรงนี้แหละนะคะ นี่เย็บจับจีบทวิตตรงชายเสื้อนะคะ โอเคนะคะ รุ่นนี้รหัส 448 ค่ะ มี 4 สีเนาะ ครบทั้ง 4 สีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไซส์เสื้อนะคะ เป็น free size อกเสื้อ 44 นิ้ววัดช่วงนี้นะคะ รักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาช่วงนี้ได้ 44 นิ้ว ความยาว 22.5 นิ้วค่ะ ก็ความยาวจริงๆก็คือคุมขอบกางเกงนะคะ เกือบประมาณเกือบครึ่งสะโพกอยู่นะประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้ไม่แนะนำให้ใส่เข้าไปทับเข้าไปในกางเกงนะ เพราะว่าดีไซน์เก๋ไก๋มันอยู่ตรงนี้แหละ มันอยู่ตรงชายเสื้อนี่แหละนะคะเดี๋ยวบอกให้ละเอียดก่อนนะ เดี๋ยวใครได้ไปแล้วคืออาจจะหาพูดไม่ละเอียด ตรงดีไซน์จับจีบทวิตมีเฉพาะด้านหน้านะคะ ด้านหลังคือจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะ เป็นชิ้นหลังแบบเรียบๆชิ้นเดียวแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ราคา 749 บาท ราคานี้รวมจัดส่งฟรีด้วยค่ะ 749 บาท โอนชำระจัดส่งฟรีไปเลยนะคะ เก็บปลายทางมีค่ะ บวก 50 บาทนะคะ ตัวที่ 2 บวก 10 บาท ตัวที่ 3 บวก 10 บาทนะคะ ในถุงเดียวกันในรอบเดียวกันนะ โอเค ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ 448 ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สีน้ำเงินค่ะ